กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย อะไรวะเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งสีเหมือนตุ๊กแกเลยอะสวัสดีค่ะที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว เอ๊ะ เดี๋ยวจะบอกว่ารีวิวได้ไหมอะเรียกว่ามันลองของแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะที่เราจะมาลองของรีวิวกันเนี่ย คือมันเป็นของที่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบงงงงนึกออกปะคือบอกเลยแล้วกันเอามันคือมาร์กตัวหนึ่งแต่เป็นมาร์กที่แพรไม่เคยรู้จักมันมาก่อน ที่แพรรู้จักได้เพราะว่าแพรเล่น TikTok เว้ยแล้วมันดังใน TikTok มาก ใครที่เล่น TikTok นะน่าจะเดาได้เลยนะคะ นั่นก็คืออะไรคือมาร์คสาหร่ายนั่นเองค่ะทุกคนตอบถูกตบมือให้ตัวเองหนึ่งทีค่ะ <laughs> นั่นแหละทุกคนแพรงงว่ามันคืออะไรเว้ยตอนแรกแพรแบบอีบ้ามันคือบ้าอะไรวะใจหนึ่งก็อยากลองแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหนจนกระทั่งมียูทูบเบอร์หลายๆท่านเริ่มนำมารีวิวสิ่งที่แพรรู้จักยูทูบเบอร์ท่านอื่นด้วยนะมันคือมาร์คที่หลังจากใช้ปุ๊บก็ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแต่สามารถที่จะ เกลี่ยเขาให้ขาวได้ทั่วหน้าได้จ้ะมันเป็นความขาวแบบงงๆอ่ะแต่ก็เออมันก็คือความขาวแล้วก็สิ่งที่แพรเก็บข้อมูลมาจากคลิปของคนอื่นก็คือมันเป็นมาร์คที่มีการผสมรองพื้นคืองงปะงงแต่ใดๆก็แล้วแต่ที่พูดมาทั้งหมดที่อารัมภบทมายืดยาวก็คืออยากลองค่ะเราก็เลยไปหาตัวใหม่ๆแล้วก็ไม่อยากจะรู้สึกว่าเออมันแพงเกินไปก็เลยไปเจอตัวนี้มานะทุกคนนี่นะคะทุกคนซึ่งตัวนี้เป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะแพรอ่านภาษาจีนไม่ออกนะคะทุกคนแพรได้น้องตัวนี้มาในราคาสิบเจ็ดบาทนะทุกคนซื้อมาจาก Shopee นะคะแล้วก็มีโค้ดส่งฟรีก็เลยแบบเอาสิมันโค้ดส่งฟรีเด้อก็เลยซื้อมาสองอันนะคะเอามาลองกับตัวเองนะคะทุกคนทางร้านนะคะเขาก็เคลมมาว่าเจ้ามาร์กตัวเนี้ยผ่านอย.ไทยด้วยนะแล้วก็ไม่มีพวกรองพื้นผสมด้วยนะคะซึ่งแพรคิดว่าเออมันน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าไอตัวที่มันเป็นกระปุกทองอ่ะเราก็รู้แล้วว่ามันใช้แล้วมันก็มันขาวๆยังไงเนาะไอตัวเนี้ยอยากจะลองเหมือนกันว่ามันจะขาวไหมนะก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะคะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนเมื่อกี้พาลองดมแล้วกลิ่นหอมมากเดี๋ยวเราผสมหมดเลยแล้วกันนะคะ แพรไม่รู้ต้องตวงยังไงอะทุกคนเดี๋ยวแพรใส่น้ำใส่ไอ้ตรงภาชนะที่เขาให้มาแล้วกันเนาะถ้วยเดียวก็พอละมั้งเอ้ยมันแอบเหมือนอาหารปลาเลยอะ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะทุกคน มันเหมือนอะไรวะเนี่ย สลามไหมที่เด็กๆเขาเล่นกันอะเหมือนเลยอะ มันจับขึ้นมาได้ไหม อือหือพระเจ้า กูทำอะไรอยู่เนี่ย เออนะก็น่าสนุกดีนะเหมือนสลามเลยโอเคทุกคนนี่คือช่วงเวลาแห่งการตื่นเต้นเลยนะคะเราจะมาโบกน้องมาร์คสาหร่ายลงบนหน้าของเรากันนะจ๊ะ ทุกคนดูสีมันดิเหมือนอาหารปลาที่มันบวมน้ำแล้วมันติดกันเป็นแพๆอ่ะ เหมือนเลยปะ เป๊ะเลยฮะ แต่กลิ่นหอมกลิ่นหอมจริงๆเริ่มนะ ทำยังไงวะเนี่ยมันน้อยไปปะยังไงวะเนี่ยอุ้ยน้ำมันหยดอ่ะ ผสมน้ำเยอะไปแน่เลยอ่ะอันนี้ก็คือมองไม่เห็นละล่าสุดทำอะไรอยู่วะเนี่ยอืม เฮ้ยสวยอยู่ แล้วก็หกหยดเลอะไปหมด ดู หยดเลอะไปหมดเลยจ้ะ หรือว่าเราผสมน้ำเยอะไป เดี๋ยวพูดถึงความรู้สึกของแพรตอนนี้ก่อนนะทุกคนหลังจากที่แพรมาร์กหน้าด้วยสาหร่ายตัวนี้แล้วนะคะ เออกล้องก็ยังฉลาดนะยังจับหน้าฉันได้อยู่นะคะ ความรู้สึกตอนนี้มันเย็นๆบริเวณหน้านะแพรไม่แน่ใจว่ามันเย็นมาจากไอตัวมาร์กสาหร่ายของเขาหรือว่ามันเย็นมาจากน้ำเย็นที่แพรผสมนะแพรจะปล่อยเขาไว้แบบนี้นะคะ ไปนอนนิ่งๆเฉยๆนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะคะตอนนี้นะคะเราพอกหน้าไว้แล้วนะคะ ประมาณสี่สิบนาทีนะทุกคนก็เกินมาหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้แห้งแล้วนะทุกคนก็แห้งๆนะแต่ก็ยังมีบ้างนะคะ ที่ยังแบบหนึบๆอยู่ช่วงนี้นะตอนที่มันกำลังจะแห้งดีๆอ่ะมันจะรู้สึกคันตรงช่วงเนี้ยแพรไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่มันรู้สึกคันๆหรือว่าเราพอกหน้าไปหรือยังไงไม่รู้ว่าแต่มันคันนะทุกคนเอาออกเลยนะ มาร์กมันยังหนึบๆอยู่นะคะอืม อืมอืมกรอบใช่อืมอืม อะไรวะเนี่ยนี่นะทุกคนหลังจากที่เราพอกเสร็จนะผลงานของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมันก็ ยังทำใจไม่ได้จริงๆว่ะมันเหมือนอาหารปลาจริงๆอะที่มันขึ้นอืดแล้วลอยกันเป็นแพอะและอีกอย่างหนึ่งสีเหมือนตุ๊กแกเลยอะกลับมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่แพรไปล้างหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้รู้สึกว่าหน้ามันแบบดีมากอะรู้สึกว่าหน้ามันโอเคมากเลยมันนุ่มมันนิ่มมากๆเลยทุกคนแล้วที่สำคัญเลยนะคะผลลัพธ์หลังจากที่เราใช้เจ้ามาร์กตัวนี้แล้วเนี่ยแพรรู้สึกว่าอย่างที่เขาเคลมไว้เลยก็คือไม่มีรองพื้นนะผิวของแพรมันไม่ได้ขาวแบบเวอร์แบบ รองพื้นอย่างเงี้ยแล้วส่วนความกระจ่างใสที่มันเกิดขึ้นตอนนี้แพรคิดว่ามันน่าจะเป็นมาจากน้ำนมหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ากลิ่นเขาว่ามันมีกลิ่นน้ำนมน้ำนมอยู่อะแพรคิดว่ามันก็น่าจะมีส่วนผสมของน้ำนมด้วยอะแต่อย่างน้อยๆที่แพรมั่นใจอะแพรก็คิดว่ามาร์กตัวเนี้ยที่แพรซื้อมามาร์กเสร็จแล้วก็นอนได้เลยไม่ต้องไปล้างออกโอเคนะคะงั้นเดี๋ยวแพรจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อเจ้ามาร์กสาหร่ายตัวนี้ไว้ที่ description box นะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปกดคลิกกดสั่งได้นะคะทุกคนขอย้ำอีกครั้งนึงว่าแพรไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนี้นะคะเพราะว่าแพรก็ซื้อด้วยเงินตัวเองนะคะงั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมนะคะเวลากดกระดิ่งแล้วนะกดรับข้อมูลจากช่องแพรทั้งหมดด้วยนะคะจะได้กลับมาเจอกันแพรบ่อยๆนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะงั้นวันนี้แพรต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ